สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามีID มาใหม่นะคะ เป็น ID ตลาดซากุระนะคะ ไปดูข้างในกันเลย อันนี้จะเป็นร้านซูชินะคะ 5 อัน 20 นะ อันนี้ก๋วยเตี๋ยวร้อนๆ 10 บาท อันนี้ส้มแท้ 100%นะคะ ส้มเลย ต้มยำ 10 บาท 10 บาท แล้วก็มีร้านขายดอกไม้นะคะ นี่ คือสวยเวอร์ แบบ นี่อันนี้ก็จะเป็นที่นั่งนะคะ เวลาเรากินอะไรอย่างนี้เนาะ โอ้ยทุกคนร้านเบี้ยวอะ <laughs> แบบหนึ่ง มันไม่ตรง โอเคแล้วทำไม่ตรงแล้วทุกคน แล้วก็อัน ก็คือร้านที่แบบต้มยำ 10 บาท 10 บาทกับก๋วยเตี๋ยวร้อนๆนะคะ ก็จะมานั่งที่นี่นะคะ เดี๋ยวบอกราคาดอกไม้นะคะ ก็คือจะ 20 ทุกอันเลยนะคะ แต่ยกเว้นดอกนี้นะคะ ดอกตะวันนะคะ นี่อันนี้จะ 30 นะคะ เพราะว่าจะแพงนะคะ ก็คือขึ้นราคาเนี่ยแหละ ใครอยากเล่นนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาลิงก์ที่ไอ้นี่ก่อน เดี๋ยวเราจะเอาให้นะ เดี๋ยวดูก่อน แป๊บหนึ่งนะทุกคน เนี่ยทุกคน อันนี้นะ โอเค นี่ก็จะเป็นตลาดซากุระนะคะ ใครอยากเล่นนะคะ สามารถเล่นได้เลย ก็คือเราแปะลิงก์ไว้ให้แล้ว ตลาดซากุระนะคะ แต่ว่าของไม่เยอะหน่อยนะ ก็คือชู นี่ร้านก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะทุกคน เพราะว่าแบบ ไม่รู้สิ สำหรับทุกคนที่จะเอาไปทำคลิปนะคะ สามารถเอาไปได้เลย เพราะว่าอันนี้คือ ID ที่เราทำเองนะคะ บ๊ายบาย อยากให้ทำอะไรอีก ก็สามารถเม้นมาในช่องเราได้เลยนะคะ บ๊ายบาย